เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวนสภาพดีพร้อมอยู่ได้เลยตัวบ้านสวย พื้นที่กว้างทำไร่ทำสวนโคกหนองนาเกษตรผสมผสานได้สบาย ดินดีน้ำดีครับ มีสระน้ำให้ด้วย ตัวบ้านก็สภาพดีสวยๆเลยทีเดียวนะครับ มีสองห้องนอน สามห้องน้ำหนึ่งห้องครัวสองที่จอดรถครับ บรรยากาศดีมาก มีระเบียงด้านหน้าไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวชิลๆ ในสวนมีผลไม้หลายอย่างครับ อย่างเช่นลำไยมะม่วง พื้นที่สามไร่สามงานนะครับ หลังนี้พื้นที่กว้าง เงียบสงบเป็นส่วนตัวครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย พื้นที่กว้างครับสามไร่สามงาน ผลไม้เก็บผลผลิตได้แล้วครับ มะม่วงลำไยกล้วยครับ มีหลายอย่างเลย มีสระน้ำให้ด้วยพร้อม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ตำบลคลองปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ มีศาลาอเนกประสงค์นะครับไว้วางของวางแทงน้ำได้ ก่อล้อมทำเป็นห้องไว้เก็บอุปกรณ์การเกษตรก็ได้ครับสบายๆตัวบ้านก็สวยครับสามไร่ครับอยู่แบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ สวัสดีครับ